ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีม ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget และกระดาน MEXC นะครับ กระดาน Bitget ก็ ดอกเบี้ยของเปเป้เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝาก สองถึงสามสิบ วันนะครับ แล้วก็ อีก อีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ตัวของ อ่า MEXC นะครับ ก็ติดอยู่ใน หนึ่งในสิบของ Coin Market Cap นะ แล้วก็เป็นกระดานที่มีเหรียญต้นน้ำเยอะที่สุด นะครับ เราก็ ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนเลยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของชิบะด้วยกันนะครับ ชิบะเนี่ยเขาคำนวณไว้แล้วนะว่า มันอาจจะมีแรงเทขายมา ก็ จะพร้อมกับ Ethereum นะครับ ซึ่งจะตกลงมาหาก SHIB เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าพัน หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ หรือ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาปัจจุบัน เราเห็นปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้ว SHIB นะ ก็พุ่งไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอล นะครับ ก็มีการ ทำราคาอย่างแข็งแกร่ง นะครับ ดังนั้น เรามาสำรวจความเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิด SHIB ขึ้น ห้าพัน หมื่น หรือ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ จากระดับนี้ นะครับ ฉะนั้นอัตราการเติบโตเนี่ย แม้ว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะ คาดเดาสูงนะครับ แต่ก็สามารถที่จะช่วยอธิบาย ขนาดของการเปลี่ยนแปลง การเติบโตดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งก็คือ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัตราการเติบโตที่ต่ำที่สุดในสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย คือประมาณ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ถือว่าราคาปัจจุบันของชิป ก็จะคูณด้วย ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงกราฟพุ่งขึ้นถึง ห้าสิบ เท่า ราคาก็จะเพิ่มเป็นบวกนะครับ ในช่วงของเริ่มต้น ในทำนองเดียวกันสถานการณ์เติบโตที่สองคือ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าราคาปัจจุบันของชิบะเนี่ยจะต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือพุ่งขึ้น หนึ่งร้อย เท่านะครับ ถ้าเป็น สองหมื่น ก็ สองร้อยหนึ่ง ถึง เราก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย เท่าอะไรอย่างนี้นะ เขาก็ทำราคานะครับ ฉะนั้นราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะ ตัวของชิปเนี่ย ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ เก้าสิบเก้า ดอล ถ้ากรณีที่ Ethereum ลงมากกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กราฟ week ของ Ethereum เนี่ย มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ลงหมดนะครับ ดังนั้นผมสรุปได้สองอย่างนะครับ คือต่อจากนี้ Ethereum เนี่ย ราคาจะเล่นเงินอยู่ที่ประมาณ พันสี่ พันห้า นะครับ ตลอดเดือนสองเดือนนี้เราก็เดือนนี้เดี๋ยว อ่า พอกราฟ week ปิด Ethereum ก็จะลงเพิ่มถึงประมาณ หกร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง พันหนึ่ง พันสอง นะ นะครับ ก็จะเป็นการลงอีกรอบหนึ่งนะครับ มันยังไม่ทิ้งเส้นนะ มันยังไม่ทิ้งแรงเทขายนะ อันสุดท้าย ซึ่งอันนี้ทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ คือมันจะเล่นไปเนี่ย อ่า เดือนหนึ่งเนาะ เราค่อยลงใหญ่นะครับ กับทฤษฎีที่สองก็คือว่าตัวของชิบะเนี่ย จะมีการทำราคานะครับ อ่า ที่ลงตามตัวของ Ethereum นะครับ สมมุติว่า Ethereum เนี่ยลง โอ้ย อ่า สักเก้าร้อยเนี่ย ชิบะน่าจะหลุดศูนย์ห้าตัวนะ ผมก็มองไว้อย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เป็น Black Monday จริงๆ ก็คือ ราคาของเหรียญทุกเหรียญเนี่ย ลงแบบเรี่ยราดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตัวของ Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดไม่มี Black Monday ก็จริงๆ คือลงไปนานแล้วนะ นะครับ เพียงแต่ว่า Black Monday ก็เป็นสัญญาณเทขายที่ทำให้ตลาดเกิดการเทขายพร้อมกันนะครับ อ่ะ เรามาพูดอย่างที่สองนะครับ กรณีที่ตัวของ Ethereum เนี่ย ลงทันทีเลยนะครับ คือลงไปที่ เก้าร้อย เนี่ย ห้าร้อย ถึง พัน เนี่ยนะครับ อ่า มันก็มีโอกาสนะครับ ก็คือ Bitcoin เนี่ยจะต้องลงประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเก้าพัน นะ เพราะตอนนี้ราคาของ Bitcoin อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ ดังนั้น Bitcoin เนี่ยก็อาจจะมีการลงต่อไปได้เนาะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย ผมว่าไม่ช้าไม่เร็วยังไง Ethereum ต้องลงไปอีกนะครับ แล้วก็เหรียญ Altcoin ไม่น่ารอดนะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้เป็นอย่างแรกก็คือ Bitcoin เนี่ยเคลียร์ทุกเส้นให้หมด Bitcoin เนี่ย ไอ้ Altcoin เนี่ย คือเคลียร์แรงขายให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ดันให้บิตราคาของ Bitcoin ขึ้นไป จะแสนหรือเก้าหมื่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการเทใหญ่ๆอีกหนึ่งรอบ เนาะ ก็เราเห็นแล้วข้อมูลออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น อ่าเรามาดูชิบะนะ การเติบโตใช่ไหมห้าพันหมื่นสองหมื่น ราคาปัจจุบันคือพันใช่ไหมครับ เอาเอาพันสองห้าสิบเอ็ดก่อนก็ได้ ตอนที่ ไอ ข่าวนี้มานะครับ การเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ เท่า ราคาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ สาม ตัว หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นราคามัน แล้วก็ Shiba Inu ก็จะมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สาม แสนเก้า หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ฉะนั้นหาก Shiba Inu พุ่งขึ้นหมื่นนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ นะ ก็ราคานี้นะครับ ฉะนั้น Market Cap เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ่อ โทษนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย หากหุ้นเพิ่มตัวของ ไอชิบะเนี่ยเพิ่มขึ้น สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อย เท่านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ อ่า ศูนย์ สอง ตัว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ เราก็ Market Cap อยู่ที่ หนึ่งล้าน สี่หมื่น ก็คือ หนึ่งล้านล้านนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านล้านดอลลาร์เนาะ อันนี้ก็เป็นราคาที่คำนวณ เบื้องต้น ซึ่งชิบะก็น่าจะถึงได้นะ เพียงแต่ตอนนี้ เราอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ เนื่องจาก geopolitics อะไรเอ่ยนะครับ เราก็รอบของมันเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปต่อได้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข่าวของ FLOKI นะ อันนี้ Robinhood อี ยู นะ จดทะเบียน FLOKI ท่ามกลางความต้องการที่เพิ่มขึ้น นะ อันนี้ก็น่าสนใจ Robinhood อี ยู นะ ซึ่งการจดเนี่ย นะครับ ของตัวของ FLOKI เนี่ย meme coin เนี่ย ก็อยู่บน Robinhood ของ อี ยู นะ ก็ในฝั่งของอเมริกาเนี่ย ยู เอส ยังไม่ได้จดนะครับ ซึ่ง Robinhood เนี่ย ทางสำหรับมวลชนนะ ด้วยฐานผู้ใช้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านรายนะครับ สินทรัพย์มูลค่า สองแสนล้านดอลลาร์นะครับ ในการกำกับดูแลของ Robinhood เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลมาจากตัวของ FLOKI นะครับ ก็โพสต์ในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า โพสต์ใน X นั่นเอง โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าตัวของ FLOKI นะครับ แล้วก็ชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ